ในโลกนี้มีการแข่งอยู่ประเภทหนึ่งที่ทั้งแปลกบ้าพลังและ entertain สุดๆ จากเครื่องจักรการเกษตรที่ถูกดัดแปลงมาเพื่อเป้าหมายเดียว นั่นคือการลากน้ำหนัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Racing หนึ่งศูนย์หนึ่ง รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกข้อมูลสำคัญของการแข่งขันทุกชนิด ไม่จำกัดว่าจะเป็นทางเรียบ ทางดิน ในสนามหรือบนถนน และวันนี้จะพาคุณไปรู้จัก Tractor Pulling จุดกำเนิด จุดเริ่มต้นของการแข่งขันแปลกๆนี้ว่ากันว่ามาจากการขิงกันของชาวไร่ครับ ขิงกันในที่นี้ก็คือมาขี้แขวกันนะครับว่า เฮ้ยหมาข้านั้นมันแข็งแรงกว่าม้าเองม้าอย่างเองจะลากของได้สักเท่าไหร่กัน ขิงกันไปขิงกันมาก็เลยต้องเอามาแข่งกันให้รู้แล้วรู้รอดครับ ซึ่งก็เป็นการลากรถลากหรือลากเกวียนที่บรรทุกฟางหรือซุงเต็มคันรถม้าของใครลากได้หนักและไกลกว่าก็ชนะครับ ต่อมาก็เปลี่ยนเป็นการลากของหนักชนิดอื่นๆแทน เช่น แท่งปูน แท่งหิน ลากไปบนเลื่อน ไอการแข่งขันแบบนี้เรียกกันว่า horse pulling ซึ่งในบางรัฐทุกวันนี้ก็ยังมีการแข่งขันอยู่ครับ และม้าที่ใช้ลากก็ต้องเรียกว่าม้า คือมันตัวโคตรใหญ่เลยครับ ม้าแบบนี้เรียกกันว่า draft horse ขณะที่ในหลาย ๆ พื้นที่เมื่อเปลี่ยนไปใช้ม้าเหล็กหรือรถแทรกเตอร์ การแข่งลากน้ำหนักด้วยเครื่องจักรจึงเกิดขึ้น โดยในจุดเริ่มต้นที่มีการบันทึกนั้นย้อนไปได้ไกลถึงปี หนึ่งเก้าสองเก้า เลยทีเดียวครับ การแข่งขันรูปแบบนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วงยุค ห้าสิบ หกสิบ ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นการแข่งที่ต่างคนก็ต่างจัดครับ พอข้ามรัฐกติกาก็ไม่เหมือนกันแล้ว ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ตัวแทนผู้จัดจาก แปด รัฐเลยมารวมตัวกัน และก็ตั้งชื่อ National Tractor Puller Association เรียกกันสั้นๆว่า เอ็น ที พี เอ ครับ ซึ่งในตอนนั้นก็ยังเป็นรถเพื่อการเกษตรแท้เลยนี่แหละ แบบว่าแข่งวันอาทิตย์เสร็จวันจันทร์ก็เอาไปใช้งานต่อได้เลย ความหลุดโลกมันเกิดจากสองพี่น้อง ข่าวและพอลบอส เอาเครื่องสองตัวมาใส่ในแทรกเตอร์ตัวเดียว โดยพวกเขาได้ประดิษฐ์ชุดเฟืองที่ใช้เชื่อมข้อเหวี่ยงของรถสองตัวเข้าด้วยกัน และต่อออกเพลาขับเส้นเดียวครับ โดยเรียกอุปกรณ์ชิ้นนี้ว่า cross box นับจากนั้นรถแทรกเตอร์ที่ใช้เพื่อการแข่งขันก็พัฒนาสายพันธุ์ของตัวเอง กลายเป็นเครื่องจักรที่ใช้เพื่อการแข่งขันมากกว่าเพื่อการทำมาหากินครับ จากสองเครื่องกลายเป็นสามเครื่องเป็นสี่เครื่อง และเคยมีคนทำไว้มากที่สุดถึงเจ็ดเครื่องเลยทีเดียว พอเลย limit ที่เครื่องยนต์ลูกสูบจะทำได้ พวกเขาก็เลยหาเครื่องยนต์ชนิดอื่น รถไถเครื่องเจ็ตจึงเกิดขึ้นครับโคตรจะหลุดโลก แล้วพวกเขาไปหาเครื่องยนต์เจ็ตมาจากไหนกันเนี่ย กติกา การแข่งขันจะถูกจัดขึ้นบนสนามดินที่มีความกว้างขั้นต่ำ เก้า เมตร และยาวประมาณ เก้าสิบเจ็ด เมตร เป้าหมายก็คือการลากน้ำหนักให้ได้มากที่สุด และได้ระยะทางมากที่สุดครับ โดยน้ำหนักจะถูกบรรทุกอยู่บน sled ซึ่งเราจะมาอธิบายอย่างละเอียดอีกทีว่ามันทำงานยังไง แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถลากน้ำหนักได้ครบระยะหรือเกินระยะจะเรียกว่า full pull เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน้อย แต่ถ้าเกิดขึ้นจะวัดจากจุดหมดระยะเป็นต้นไป โดยวัดเป็นนิ้ว ใครไปได้ไกลสุดก็คือผู้ชนะครับ ถึงพอจะรู้กติกาแต่เชื่อผมเถอะว่ามันก็ยังดูไม่รู้เรื่องอยู่ดี ถ้าหากคุณยังไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่า sled งั้นเราไปทำความรู้จักกับมันดีกว่า sled ถึงแม้มันจะถูกเรียกว่า sled ที่หมายถึงเลื่อน แต่ในปัจจุบันมันถูกพัฒนาจนกลายเป็นเครื่องจักรชนิดใหม่ไปแล้วครับ คือตัวของมันเองก็มีเครื่องยนต์ในตัว สามารถขับเพื่อเคลื่อนย้ายได้ มีกลไกสำหรับเลื่อนน้ำหนัก และต้องมีคนควบคุม การทำงานของมันก็คือ มันจะมีถาดสำหรับใส่น้ำหนักหรือ box โดยน้ำหนักพวกนี้ก้อนหนึ่งจะอยู่ที่ สองพัน ปอนด์หรือ เก้าร้อยเจ็ด กิโลกรัม และบรรทุกได้มากที่สุดที่ ยี่สิบเก้า ตัน ซึ่งถาดนี้จะสามารถสไลด์ไปข้างหน้าได้ โดยอาศัยแรงขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ และจะมีเกียร์สำหรับควบคุมความเร็วด้วย ในตอนเริ่มการแข่ง ถาดน้ำหนักจะอยู่ที่ช่วงท้าย และเริ่มเคลื่อนไปข้างหน้าเมื่อแทรกเตอร์เริ่มการลากครับ ที่กลางสไลด์จะมีสวิตช์เรียกว่า trip switch ทำหน้าที่ปล่อยตีนที่จริงๆเรียกว่าแผ่น แต่ผมขอเรียกว่าตีนแล้วกันนะเห็นภาพกว่า มันคือชิ้นส่วนขนาดใหญ่ที่อยู่ส่วนล่างเป็นแผ่นแบนๆ ซึ่งด้านล่างจะมีฟันไว้เกาะดิน พอรางน้ำหนักวิ่งไปโดนสวิตช์ตีนมันก็จะถูกปล่อยลง แล้วพอรางวิ่งไปสุดก็จะเจอกับสวิตช์อีกตัวทำหน้าที่ยกล้อด้านหลังขึ้นด้วยไฮดรอลิก จังหวะนี้เมื่อน้ำหนักกดตีน แรงต้านมหาศาลจะเกิดขึ้น จุดนี้นี่เองที่จะใช้ตัดสินกันว่าแทรกเตอร์คันไหนจะลากไปได้ไกลที่สุด โดยจะใช้เลเซอร์ในการยิงไปที่ reflector ที่ตัว sled แล้วค่อยนำมาคำนวณระยะกันครับ หรือบางที่ก็ใช้ จี พี เอส ตัว sled จะต้องมีคนควบคุม ซึ่งนอกจากหน้าที่กำหนดความเร็วของถาดน้ำหนักด้วยเกียร์ต่างๆ ก็คือเลื่อนรถลากเข้าตำแหน่ง คอยดูความปลอดภัย โดยที่ส่วนที่ใช้ลากจะเป็นตะขอกับโซ่ เอาไปคล้องกับหูลาก ขนาดของหูลากตรงนี้มีการกำหนดด้วยครับ เช่นสำหรับแต่ละคลาสจะมีขนาดต่างกัน นอกเหนือจากนี้จะต้องมี kill switch ต่ออยู่กับตะขอ เพื่อป้องกันรถลากหลุดออกจากเลื่อน จะได้ไม่พุ่งต่อไปข้างหน้า คลาส สำหรับการแบ่งคลาส ถ้าแบ่งตามรูปแบบรถจะมีอยู่ สาม กลุ่มหลักๆครับ คือแทรกเตอร์ กระบะ และหัวลาก semi-truck ครับ โดยในกลุ่มของแทรกเตอร์จะแบ่งแยกย่อยลงไปได้อีกตามนี้ครับ เริ่มจาก Pro Stock Tractor น้ำหนัก สี่จุดห้า ตัน เครื่องดีเซลเท่านั้น แต่ขนาดความจุไม่เกิน หกร้อยแปดสิบ cubic inch ลองเดาไหมครับว่ามันกี่ซีซี เฉลย มันก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ซีซี ราวๆ สิบเอ็ด ลิตร โดยอนุญาตให้ใช้เทอร์โบได้ หนึ่ง ลูกเท่านั้นครับ ขนาดยาง ยี่สิบสี่จุดห้า คูณ สามสิบสอง Light Pro Stock Tractor รุ่นเล็กลงมาจาก Pro Stock ลดขนาดความจุรวมเหลือแค่ แปดจุดแปด ลิตร บังคับให้ใช้ฝาสูบเดิม แต่น้ำหนักก็ลดลงเหลือ สามจุดแปด ตัน Limited Pro Stock Tractor ความจุรวม สิบ ลิตร บังคับฝาเดิม และวาล์วไม่เกิน สอง วาล์วต่อ หนึ่ง สูบ แชสซีจะต้องใช้ของเดิม กำหนดขั้นต่ำ น้ำหนักไว้ที่ สี่จุดสาม ตัน Super Farm Tractor ความจุ สิบ ลิตรเหมือนกัน แต่ขนาดเทอร์โบใหญ่กว่า น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสอง ตัน Modify Mini Tractor มันคือแทรกเตอร์ไซส์เล็กครับ น้ำหนักประมาณตันนิดๆ ขนาดเครื่องยนต์ก็แล้วแต่ว่าเป็นเทอร์โบหรือไม่โบ แต่จำกัดแรงม้าไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัว บางรายการเรียกรุ่นนี้ว่า Mini Rod ความสนุกก็คือมันตัวเล็กแต่แรงเยอะมาก มันเลยจะดิ้นและคุมยากครับ Modify Tractor รุ่นสูงสุด โหดสุด เครื่องรถ เครื่องเรือ เครื่องบิน หาดูได้จากรุ่นนี้ครับ โดยพื้นฐานแล้วทุกคันจะใช้ล้อขนาด สามสิบจุดห้าคูณสามสิบสอง เหมือนกัน แต่จะแบ่งรุ่นลงไปได้อีกตามนี้ครับ Modify Regional น้ำหนัก สามจุดสี่ ตัน ถ้าใช้เครื่องยนต์ สาม เครื่องขึ้นไป จะต้องใช้ supercharge ขนาด แปดขีดเจ็ดสิบเอ็ด ขอขยายความตรงนี้นิดหนึ่ง แปด ก็คือ supercharger ที่ออกแบบมาสำหรับเครื่อง แปด สูบ ส่วน เจ็ดสิบเอ็ด ก็คือใช้กับเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดสิบเอ็ด cubic inch ต่อ หนึ่ง ลูกสูบ ซึ่งในที่นี้ก็คือ วี แปด หมายความว่าขนาดรวมจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด cubic inch แปลงค่าให้ชาวเราเข้าใจก็คือ เก้า ลิตร ไปต่อครับ ถ้าลดไปใช้เครื่อง สอง ตัว จะขยับไปใช้ supercharger ขนาด สิบสี่ขีดเจ็ดสิบเอ็ด ได้ ส่วนถ้าใช้เครื่องจักรอากาศยาน จำกัดแค่ หนึ่ง หรือ สอง ไม่เกินนี้ และถ้าคุณอุตริบวกกับไปสรรหามาได้ หากเป็นเครื่องยนต์เรือ ก็จะจำกัดไว้ให้ไม่เกิน สิบสอง ลูกสูบ โดยทางสมาพันธ์ได้ขีดเส้นตายไว้ที่ ห้าพันห้าสิบ แรงม้า ห้ามเกินจากนี้ครับ ซึ่งถามว่าเขาวัดแรงม้ากันยังไง มันก็มีไดโน่สำหรับแทรกเตอร์เหมือนกัน แต่ถ้าแบบที่ประหลาดมากคงจะต้องเป็นแรงม้าตามทฤษฎีเท่านั้นครับ Modified Grand National รุ่นเดียวกันแต่ระดับการแข่งขันต่างกัน รายละเอียดต่างๆก็ใกล้เคียงกันครับ แต่เครื่องยนต์เพิ่มได้ถึง สี่ เครื่อง และเพดานแรงม้าขยับไปที่ ห้าพันแปดร้อย ตัว Light Unlimited ขั้นต่ำน้ำหนัก สองจุดเจ็ด ตัน เครื่องอะไรก็ได้ และสุดท้าย Unlimited ขั้นต่ำน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดหก ตัน คันนี้อิสระสุดๆแล้ว คือจะไปหาเครื่องยนต์อะไรก็ได้เลยครับ เอาแค่รถมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่านี้ก็ถือว่าโอเค ถ้าอยากเห็นอะไรหลุดโลก รอดูในรุ่นนี้ได้เลยครับ อย่างในยุโรปไม่รู้พี่แกไปหาเครื่องเครื่องบินมาจากไหนกัน ต่อไปในกลุ่มของรถกระบะและรถบรรทุก ผมขอไม่ลงรายละเอียดยิบนะครับ เอาแค่ให้ดูว่ามีแบบไหนบ้าง เริ่มจาก four wheel drive truck Super Modified four wheel drive truck Diesel Pro Stock four wheel drive truck Super Stock Diesel four wheel drive truck Two wheel drive truck Super Semi Pro Stock Semi ซึ่งทุกรุ่นที่พูดมาก็จะแข่งกันด้วยเป้าหมายเดียวกัน คือลากน้ำหนักให้มากที่สุดและไกลที่สุด ระดับการแข่งขัน ทาง เอ็น ที พี เอ ได้แบ่งระดับของการแข่งขันออกเป็นขั้นๆครับ เริ่มจาก State Level ระดับเริ่มต้นแข่งขันกันในกลุ่มเล็กๆภายในรัฐเดียวกัน อาจจะมีแค่คลาสเริ่มต้นหรือคลาสเล็กๆเท่านั้น Regional Level ระดับภูมิภาค รถที่แข่งในระดับนี้เทียบเท่ากับการแข่งขันระดับสูงสุดแล้ว เพียงแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่มีทีมแข่งจริงจัง หรือทำเพื่อการแข่งขันเต็มรูปแบบ Grand National มีคลาสในการแข่งครบ อาจจะเป็นสนามถิ่นของนักขับ หรือทีมที่มีชื่อเสียงก็ได้ Super National การแข่งแบบเต็มรูปแบบ เป็นอีเวนต์ใหญ่ของซีรีส์การแข่ง จะได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง ผู้เข้าแข่งขันเป็นนักกีฬาและทีมแข่งเต็มรูปแบบ ซึ่งการแข่งแทรกเตอร์ในปัจจุบันไม่ได้มีแค่ในสหรัฐครับ ในยุโรปและออสเตรเลียก็มีการแข่งขันแบบนี้เช่นกัน Tractors สำหรับสเปคของแทรกเตอร์ที่เข้าแข่งขัน มันค่อนข้างหลากหลายมากครับ เอาเป็นว่าเราจะยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนแล้วกัน ตัวอย่างเช่นในรุ่น Pro Stock จะใช้เครื่องดีเซล หก สูบขนาด เก้า ลิตร ส่วนการปรับแต่งจะเป็นไปตามรุ่นที่กำหนดครับ ส่วนในรุ่น Unlimited ข้อจำกัดมันแทบจะไม่มี คุณจะหาเครื่องอะไรมาใช้ก็ได้ ซึ่งก็มีทั้งดีเซล หรือใช้แอลกอฮอล์วิ่งก็มีครับ และส่วนที่ผมเชื่อว่าทุกคนสงสัยก็คือ พอมันมีหลาย ๆ เครื่องแล้วมันหมุนล้อยังไง การทำงานของเครื่องยนต์ทั้งหมดจะถูกเชื่อมกันด้วย cross block ซึ่งเป็นชุดเฟืองครับ ข้างในก็เป็นเฟืองส่งแรงไปที่เพลาขับหลัง จากกี่เครื่องก็หาวิธีเชื่อมเอาแล้วกัน ส่วนแบบที่ใช้เครื่องเจ็ตจะใช้แรงขับจากเครื่องยนต์มาหมุนล้อ เพราะเท่าที่ดูในการลากล้อก็ยังมีการหมุนอยู่ ไม่น่าจะใช้แรงผลักจากเครื่องยนต์ครับ แทรกเตอร์เครื่องเจ็ตพวกนี้มีไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น แรงม้า สนุกยังไง ความสนุกของการแข่งขันแบบนี้เราคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ นอกจากความบ้าระห่ำแล้วมันแทบไม่ต้องคิดอะไรมากมายเวลาดู ถึงอย่างนั้นมันก็มีรายละเอียดเล็กๆที่รู้แล้วจะยิ่งทำให้เห็นความสามารถของนักขับแต่ละคนครับ คือมันเป็นอย่างนี้ การจะลากน้ำหนักไปข้างหน้าได้ ไม่ใช่ว่ามีแค่แรงอย่างเดียวแล้วจะใส่ไม่ยั้ง ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าที่หน้ารถและหลังรถจะมีการถ่วงน้ำหนักไว้ด้วย ที่ต้องทำแบบนั้นก็เพื่อ balance น้ำหนักหน้าหลังให้ได้สมดุลที่พอดี ถ้าหากว่าน้ำหนักหลังมากเกินไป หน้ารถก็จะลอยและอาจจะหงายได้ แต่ถ้าหน้าหนักเกินก็ไม่มีแรงกดลงที่ล้อหลังทำให้ลากไม่ไปอีกอยู่ดีครับ ซึ่งคนที่รู้เรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือคนขับครับ การขับแทรกเตอร์แข่งก็เหมือนกับแทรกเตอร์ทั่วไป คือใช้คันเร่งมือ ถ้าหน้าลอยแล้วพวงมาลัยก็ลืมไปได้เลยครับ การบังคับทิศทางต้องเปลี่ยนไปใช้เบรกที่เท้าฝั่งซ้ายและขวาแทน จุดตัดสินสุดท้ายก็คือ เมื่อน้ำหนักเคลื่อนมาถึงส่วนหน้าของ sled แล้วในตอนนี้แทรกเตอร์จะต้องสู้กับแรงต้านมหาศาล สู้ในที่นี้ไม่ใช่ว่ามีแรงอย่างเดียวแล้วจะชนะเสมอไป จังหวะและความเร็วจะต้องพอดีกัน แทรกเตอร์จะหยุดลากมีด้วยกันสองสาเหตุคือ หนึ่ง สู้แรงต้านไม่ไหว ถ้าลากต่อไปล้อก็จะขุดดินไปเปล่าๆ และ สอง เครื่องแหกเป็นที่เรียบร้อยและทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่เรารวบรวมมา หวังว่าจะช่วยไขข้อสงสัยของหลายๆคนได้นะครับ Racing หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามช่องเราไว้ และคอมเมนต์มาเสนอหัวข้อที่สนใจได้เลยครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี